อ่ามาดูกันเครื่องที่ ลงมาใหม่นะครับ ก็คือทำการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว อ่าเนี่ยครับ พอล้างออกมาดูดิ ดูสีสันนี่คือสีเดิมๆนะ ไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้พ่นสีไม่ได้อะไรเลยเนี่ย เนี่ยเราคัดมาหัวสายหัวพงหัวเผาเนี่ย ไม่กิฟ เนี่ยดูท่อนงท่อน้ำครับไม่มีแดง เนี่ยตัว solenoid ดึงดับนี่ยังเงาสีทองทองหมดเลย มิซู เอส สาม แอล นะ เนี่ยดูไดชงไดชาร์จ เนี่ยคอน้ำนะครับ สีสันนี่ครับสวยจริงๆเนี่ยก็คือเครื่องเดิมๆจากญี่ปุ่นเนี่ยเวลาล้างออกมามันจะสวยแบบเนี้ย เนี่ยมาดูเจ็ดสี่ นี่ก็สีเดิมๆเนี่ย เนี่ยลูกค้าหลายคนเนี่ยมาดูนะครับมาดูของจริงนี่แล้วบอกเฮ้ยเฮียใช้สีอะไรพ่นบอกเฮ้ยไม่ได้พ่น ล้างออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยทำให้ดูอ่ะ เนี่ย ล้างออกมาแล้วเกลี้ยงแห้งแบบเนี้ย สวยจริงๆนะครับอันนี้แปดสี่เทอร์โบ ก็ค่อนข้างหายากแล้วในปัจจุบันนะครับ เนี่ยดู นะ ก็สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเฮียอุ้ยเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หก แปด แปด หก สาม เจ็ด สอง ที่ร้านก็จะมีเครื่องหมุนเวียนกันเข้ามาตลอดนะครับไม่ แทบจะไม่มีเก่าเก็บเลยเพราะว่าเราจะทยอยขายทยอยส่ง วนกันไปอย่างเงี้ยทั้งปีนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ นะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ